เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจ ฉันเฝ้า ถามหา เอานะครับไม่ต้องรออีกต่อไปนะครับเนี่ยสำหรับอวนลอยปลานะครับนะลอยน้ำเค็มก็ได้น้ำจืดก็ได้นะครับเนี่ย เอ็น สิบห้า ตัวนี้นะครับ N Lab นะครับไม่ใช่ N ใยบัวนะอันนี้เป็น เอ็น สิบห้า นะครับเนื้ออวนตาเรือใบทองนะครับสามเซนครึ่งลึกเจ็ดสิบห้าตานะครับเอ่อลึกเจ็ดสิบห้าตาในแนวแนวดิ่งนะครับลึกประมาณสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับประมาณนะครับแล้วก็ความยาวในแนวราบนะครับเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ แต่ก็ตีกลมๆนะครับหนึ่งหมอนเต็มนะครับแล้วก็นี่ เอ็น ยี่สิบ นะครับ เอ็น ยี่สิบ นะครับราคาก็จะสูงกว่า เอ็น สิบห้า นิดหน่อยนะครับแต่ความคงทนนะครับตัวนี้นะครับแนะนำเอาไปทำอวนล้อมนะครับสำหรับ เอ็น ยี่สิบ ตาสามเซนสองลึกเจ็ดสิบห้าตานะครับแน่สวยมากๆนะครับทุ่นกับตะกั่วเท่ากันนะครับของผมนะครับทุ่นสองร้อยตะกั่วสองร้อยนะครับไม่ได้ใส่ห่างนะครับอ๋อแล้วก็นี่นะครับสามเซนนี่นี่อันนี้แนะนำนะครับสามเซน เอ็น ยี่สิบ ลึกเจ็ดสิบห้าตาลึกเจ็ดสิบห้าตานะครับทำอวนล้อมนะสามเซนสามเซนสอง สามเซนห้านะครับ เอ็น ยี่สิบ เอ็น สิบห้า นะครับแล้วแต่คนจะนำไปใช้ล้อมได้ลอยได้ลากได้นะครับนะ ประยุกต์ใช้เอานะครับนะ อยากได้ก็สั่งนะครับนะที่ร้านนะครับร้าน เอ่อร้านอวนนะครับ ร้านอวนติดทะเลนะครับสีน้ำร้านสี <laughs> ร้านอวนสีน้ำเงินติดทะเลริมหาดสำเร็จนะครับท่าชนะนะครับกดสั่งก็ได้นะครับบนตะกร้าร้านค้านะครับลองไปดูนะครับราคาก็มีบอกนะครับ อืมดู อืม อืมอืม โหอันนี้นะครับน่าใช้มากๆนะครับโหน่าเอาไปวางจริงๆนะ นี่ทำผมไม่เอามาขายนะผมเอาไปใช้เองหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้ครับ มีค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตและอีกมากมายนะครับต้องจ่าย